เอ้ย เออ เออนี่คือมือสรรพสิ่งก้มกราบสรรพสิ่งล้วนศิโรราบเป็นคุณหนูคุณหนูฟื้นแล้วคุณหนู คุณหนูนี่คุณ
พลังอาฆาตในสุสานรวมตัวกันฉันหลับไปกว่าร้อยปีเมื่อตื่นขึ้นมาผู้ที่เห็นโฉมแท้ฉันในวันนั้น จะถูกพรากอายุไขร้อยปี
ขอบคุณคุณหนูที่เตือน
อายุเยอะแล้วไม่ต้องคุกเข่า ตอนพบกันวันนั้นนายอายุแค่ยี่สิบไม่คิดว่าจะตื่นอีกทีนายจะชราขนาดนี้ เหตุใดนายต้องทนเฝ้าสุสานเดียวดายร้อยปีเพื่อรอฉันตื่นขึ้นมา
ในวันที่ชีวิตใกล้ดับสิ้นการได้เห็นคุณหนูอีกครั้งผมนั้น รู้สึกเป็นเกียรติยิ่ง
ก็ได้ นายมีน้ำใจมาก ถ้าเช่นนั้นอยู่กับฉันอีกร้อยปี
ขอบคุณคุณหนูที่ประทานอายุ
ทายาทศิตกุลเทวกรราชสิงห์อัศวะและคันทราอยู่ที่ไหน
คุณหนู ร้อยปีก่อนคนคุ้มครองทั้งสี่ตระกูล พวกเขาให้สัญญาว่าจะส่งทายาทที่เก่งที่สุดมารับใช้คุณหนูเพื่อตอบแทนบุญคุณแต่รอจนตอนนี้ ก็ยังไม่พบใครเลยเวลาผ่านมาร้อยปีหากพวกเขายังไม่ทำตามคำนั้น เกรงว่าสี่ตระกูลจะเผชิญภัยใหญ่ทั้งสี่ตระกูลคงไม่รู้ความจริง ยังคิดว่าคุณหนู แค่ต้องการคนมาคอยรับใช้
พวกเขาไม่กล้าผิดสัญญา ต้องมีเหตุจำเป็น ตามฉันไปตระกูลเทวกร
นี่จดหมายฉบับนี้มาจากไหน
หนึ่งร้อยปีก่อนธีรกรให้คำมั่นกับคุณหนูว่าจะส่งทายาทที่เด่นที่สุดไปยังเขามนตราเป็นคนรับใช้ตอนนี้ถึงกำหนดแล้ว คุณหนูจะทวงสัญญาคืน
อะไรนะ
ตระกูลเทวกรต้องเปิดประตูทุกคนสวมชุดดำคุกเข่ารอในโถงใหญ่ต้อนรับคุณหนูเวลาเที่ยง
พ่อ ใช้ยาต่ออายุฝืนอยู่มาเป็นสิบปี ทนทุกข์อยู่กับโรคไม่ยอมจากไปสักทีเช้าวันนี้ ท่านก็สิ้นลมหายใจในอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี พ่อ ขอให้พ่อไปดี
ขอให้ท่านสงบ
นายท่าน มีเรื่องอะไร ผมเฝ้าหน้าประตูเมื่อครู่แล้วจดหมายฉบับนี้ปักอยู่บนหน้าประตูเฉยๆ ในจดหมายบอกว่า ร้อยปีก่อนท่านรับปากว่า จะส่งทายาทที่เก่งที่สุดของเทวกรไปยังเขามนตราเป็นคนรับใช้ของคุณหนูผู้หนึ่งเที่ยงวันนี้ เธอจะมาตระกูลเทวกรเพื่อทวงคำสัญญา
หลายปีก่อนปู่ก็เคยพูดจริงว่าฉันคือทายาทเด่นที่สุดรอวันที่ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วค่อยส่งให้คุณหนู
ช่างเถอะ ตระกูลของเราไม่ถึงวาสนานั้น
ปู่ครับ ถึงแม้ผมจะป่วย แต่ก็ไม่ขัดกับการรับใช้ เพราะฉันป่วยเสมอ เลยไม่ถูกส่งไป ผมคิดว่าการรับใช้เป็นเพียงข้ออ้างของปู่ จริงๆ ปู่คงอยากให้ผมไป เป็นชายบำเรอให้กับหญิงชราวัยห้าสิบกว่า
บังอาจ วัดคือลูกชายที่ดีที่สุดของเรา จะให้ไปเป็นคนรับใช้ของผู้หญิงที่ไม่รู้ที่มาได้ยังไงอีกอย่าง
เรื่องนี้ห้ามพูด ตอนที่พ่อยังอยู่ ไม่เคยบอกฉันเรื่องนี้เลย ท่านไม่เคยบอกว่าจะส่งวัด ให้ใคร เดี๋ยวก่อน นายบอกว่าจะส่งวัดไปที่ไหนนะ
เขามนตรา
เขามนตรา
เอาจริงเหรอเนี่ย
อีกแล้วเนี่ย
เขามนตราเหรอแต่ฉันเคยได้ยินนะ
ไม่เข้าใจไม่ได้เลย
ก่อนที่คุณท่านจะล้มป่วย ทุกวันที่เจ็ดกรกฎาคมของทุกปีท่านจะนำของกำนัลไปที่เขามนตรา หรือว่าคุณหนูผู้มีอำนาจนั่นอาศัยอยู่ที่เขามนตรา
คุณหนูเหรอ
ใช่ คุณท่านเคยบอกว่าที่สี่ตระกูลรุ่งเรืองมาร้อยปีเพราะคุณหนูผู้นั้น ค้ำจุนเอาไว้
ถูกต้อง เรื่องที่พ่อเสียใจที่สุดก็คือไม่ได้พบคุณหนูเลย ตอนนี้ ท่านจากไปแล้ว และฉันเองก็ไม่แน่ใจว่าคำสัญญาที่จะส่งเสรวัตรเป็นคนรับใช้จริงไหม
คุณท่านรักวัดที่สุดที่ยอมให้เขาไปคอยรับใช้ใครก็ได้ไงฉันว่า คนส่งจดหมายนี้ต้องเป็นพวกโกหกแน่
เฮ้ย
เออแม่
ถ้ามาในนามคุณหนู ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ ก็ห้ามปฏิเสธไม่ให้เข้า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วรีบเปิดประตูบ้าน
ครับ
คนที่ยังไม่รู้ตัวจริงคุณก็ยังปกป้องขนาดนี้แถมว่าจะไปเป็นคนรับใช้ให้ผู้หญิงได้ยังไง ช่วงนี้ภูวดลเย็นชาใส่ฉันหรือว่าเขามีผู้หญิงคนอื่นอยู่ข้างนอก
อย่ามายุ่งกับฉันจะได้ไหม
คุณท่านตายแล้วคุณแบ่งสมบัติได้แต่ตอนสำคัญแบบนี้กลับพาผู้หญิงเข้าตระกูลทวากรคิดทำอะไร
คุณเข้ามาได้ยังไง
ถ้าฉันอยากเข้ามาตระกูลเทวกรสำหรับฉันก็เหมือนดินแดนไร้คน เด็กขนาดนี้แต่งตัวหรูหราไม่เหมือนเพิ่งลงมาจากเขาเลยกลับเหมือนเด็กที่เสียเลี้ยงอย่างดีในเมือง
อย่ามายุ่งกับฉันจะได้ไหม
คุณหนูอะไร ชูที่เลี้ยงไว้นอกบ้านมากกว่า
ถ้าคนที่ปู่พูดถึงหน้าแบบนี้ ให้ฉันเป็นชายบำเรอก็ได้อยู่ <laughs> ทุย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 คิดอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย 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 หนาวจัง เฮ้ย ทำไมฉันคุกเข่า เอ้ย
เข้าออกเทวกรเหมือนดินแดนไร้คนพอสบตากับเธอกลับหวาดกลัวและใจสั่น หรือว่า เธอคือคุณหนูที่พ่อบอกว่ามีอายุไม่รู้กี่ปีแล้วจริงๆ
ดนกตัญญูต่อคุณท่านถ้าเป็นชู้หรือเปล่าลองเดี๋ยวก็รู้แล้วดนดูสิไม่มีมารยาทแม้แต่น้อย วันนี้เป็นงานศพคุณท่านเธอเป็นเพียงแขกนางที่มีจุดธูปสักดอก
ให้คุณหนูจุดธูปให้เขา ตระกูลเทวกร รับไหวเลย
นาย
อืม
แม้แต่ธูปก็ไม่ให้นางตัวดีนี่จุดมีหน้าทำไมปกป้องเธอที่แท้เพราะอยากใช้ชื่อคุณหนูเปิดทางให้ชูเข้ามา
ตอนพ่อยังหนุ่ม เคยรับคุณหนูคนหนึ่งเป็นเจ้านาย แต่ร้อยปีมานี้คุณหนูคนนี้กลับหายตัวไป เทวกร ไม่มีใครเคยเห็น
ลืมหรือไง ในห้องทำงานคุณท่านซ่อนภาพไว้หนึ่งภาพในภาพนั้นวาดหน้าคุณหนูไว้ ถ้าเธอไม่ใช่คุณหนูไม่รู้จะทนรับผลตามมาของการแอบอ้างได้ไหม ธีรกร สอนพวกเธอพูดกับฉันแบบนี้เหรอ
เราแค่อยากยืนยันในตัวตนของคุณ ไปเอาภาพวาดจากห้องทำงานมา
ครับ
ทำไมต้องยุ่งยากนะ ปลุกเขา แล้วถามก็รู้แล้ว ฉันหลับไปตั้งร้อยปี นายฝืนยื้อชีวิตเพื่อเจอฉันทำไม ช่างเถอะ ฉันจะให้นายพบฉันอีกครั้งถือว่าเติมเต็มสายใยนายบ่าว
เดี๋ยวก่อน ตอนคุณท่านยังอยู่ถูกทรมานมาหลายปีไม่ยอมตายตอนนี้สิ้นอย่างสงบก็น่ายินดีแล้ว ถ้ายังไม่เห็นภาพวาดยืนยันตัวคุณ ผมก็ไม่มีวันให้คุณมารบกวนคุณท่านได้
ยังเสแสร้งอีกใช้ชื่อคุณหนูพาชื่อคนนี้เข้าบ้านเปิดเผย ฝันไปเถอะ รอภาพวาดมาก่อนฉันจะดูว่าเธอจะตายยังไง ผู้อาวุโสตระกูลคงลืมบางอย่างแล้ว <laughs> เธอบอกว่าเป็นประมุขคุณท่านธีรกร แต่เท่าที่รู้คุณหนูมีอิทธิพลยิ่งใหญ่ทำอะไรก็ได้ แล้วเธอล่ะตั้งแต่เข้ามาปิดหน้าด้วยผ้าคลุม <laughs> เธอน่ะเป็นตัวปลอมมากกว่า
หยาบคาย คุณหนูทำอะไรพวกคุณไม่มีสิทธิ์ตำหนิ
ยังเสแสร้งอีก กลางวันยังคุมหน้า ถ้าไม่ใช่ปลอมตัวก็โดนทำเสียโฉม ทุกท่านไม่ว่ากรณีไหนเธอก็ไม่ใช่คุณหนู
ถ้าคุณหนูเสียโฉมจริง ฉันจะมีโอกาสจากชายบำเรอเป็นแฟนตัวจริงไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ยเจ็บจัง หน้าฉันทำไมแสบร้อนแบบนี้
เอ่อนายท่าน คุณนายพูดถูก คุณหนูมีพลังถ้ามือสรรพสัตว์ก้มกราบสรรพสิ่งศิโรราบเธอไม่มีวัน เสียโฉม
จริงด้วย
กล้าหลอกผมได้ยังไง
เฮ้ยโมโหเว้ย ตาแก่เทวกรสอนพวกคุณมายังไงถึงคิดไม่เป็น กล้าพูดไร้มารยาทใส่คุณหนูพิมพ์ นี่พวกคุณไม่กลัวเขาตายตาไม่หลับเลย
ฉันว่าพวกเธอใกล้ตายยังแกล้งโง่อีก เสียดายที่วันนี้มีภาพวาดชูลับๆอย่างเธอไม่รอดแน่ ถ้าไม่ทำผิดไว้ กลางวันแสกๆจะคลุมหน้าทำไม พลังอาฆาตในสุสานรวมตัวกันฉันหลับไปกว่าร้อยปีเมื่อตื่นขึ้นมาผู้ที่เห็นโฉมแท้ฉันวันนั้น จะถูกพรากอายุไขร้อยปี <laughs> ฉันว่าแล้วทำไมเพิ่งโผล่มาตอนนี้ พอคุณท่านสิ้นก็โผล่มา เป็นชู้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง คิดจะบินเข้าตระกูลใหญ่จะเป็นหงส์ก็ว่าไปแต่อยากจะให้ลูกชายฉันเป็นคนรับใช้เธอไม่ดูตัวเองเลย
เฮ้ย
ฮะ
เป็นอะไรไป
ไม่ต้องทำเป็นห่วงฉัน ผู้ว่าดล ตอนนี้ยืนยันแล้วว่าเธอไม่ใช่คุณหนูยังไม่รีบไล่เธอออกจากตระกูลอีก
นายท่านคุณนาย ภาพวาดมาแล้ว
เอามานี่ ในภาพนี้คือโฉมหน้าที่แท้จริงของคุณหนูคุณจะเป็นตัวจริงไหมแค่มองก็รู้แล้ว
ฮะ
นายท่าน คุณหนูในภาพ รูปร่างหน้าตาก็คล้ายเธออยู่
จริงด้วย ดูท่าทางกับรูปพรรณก็คล้ายคนนี้มากเลย แต่พอเธอมาก็คลุมหน้าด้วยผ้าแบบนี้ เราเองก็มองไม่ชัดเลย ก็เลยยืนยันไม่ได้ว่าใช่คุณหนูหรือเปล่า
มองไม่ชัดจะยืนยันได้ไง ตอนนี้ภาพก็มาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เธอจะถอดผ้าคลุมหน้า ให้เราตรวจให้ชัด วันนี้ผ้าคลุมนี้ ฉันถอดไม่ได้
คุณหนูสั่งแล้ว วันนี้ผ้าคลุม ห้ามถอด
แค่คนใช้ยังกล้าขวางฉัน นี่นายร้อนรนห้ามนัก เพราะกลัวว่าถ้าฉันเปิดท่าแท้เธอ พวกนายจะโดนเล่นงานใช่ไหม
เฮ้ย
เด็กไม่รู้ความ คุณหนูนอนในสุสานมาร้อยปี วันที่เธอตื่นโฉมนี้รวมพลังอาฆาต ผมเกรงว่าคุณไม่มีวาสนารองรับผลจากการเห็นโฉมนี้
สองคนผลัดกันพูดคิดว่าจะขู่ใคร ผ้าคลุมนี้ วันนี้ฉันจะถอดให้ได้ ฉันจะดูให้ชัด ว่าเธอน่ากลัวแค่ไหน ไร้สาระจริง คุกเข่า ตบปาก
ฮะ ฮะ
ถ้าทำอะไรฉัน เราเคยเป็นนายบ่าวกัน ถ้าเธอสำนึก ฉันอาจยกเว้นไม่ฆ่า ยังทำผิดและหวังให้ฉันยกเว้น อ๋อ ฉันรู้แล้ว ถ้าคิดว่าใช้วิธีต่ำๆมาขู่คนแล้วคิดว่าฉันจะถอยเหรอ ฉันไม่ถอยง่ายๆหรอก
พอแล้ว อย่าก่อเรื่องอีก
ฉันก่อเรื่อง ฉันยังไม่ตายเลย กลับรีบร้อนพาเธอเข้าบ้าน แล้วยังอ้างว่ามองหน้าไม่ได้อีก งั้นฉันถอดผ้าคลุมนี้เอง ดูสิว่าเป็นหน้าแบบไหน ที่ฉันไม่ควรมองตรงๆ ในเมื่อเธอหาเรื่องเอง ฉันก็ให้โอกาสเธอ ฉันอนุญาตให้ถอดได้
หลังฉันตาย หากมีผู้มีบุญคุณมาถึงคฤหาสน์อย่าได้
ครับพ่อว่ามา
อย่า อย่าได้คิดจะ คิดจะดู ดูหน้าเธอ เด็ดขาด
พ่อ คำสั่งเสียที่คุณท่านยังพูดไม่ทันจบคงไม่ใช่ว่าจะได้ดูโฉมจริงของคุณหนูใช่ไหม
อนุญาตงั้นเหรอ ช่างปากกล้าจริง เป็นแค่ผู้หญิงชู้เสแสร้งเก่งจริง คิดว่าเมียหลวงอย่างฉันโง่เหรอ
แม่ อย่าเลย แม่ อย่าถอด เมื่อกี้แม่คุกเข่าโดนตบหน้า ทั้งหมดนี้พิสูจน์ว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดา เกรงว่าเธอคงจะเป็นคุณหนูจริงเย้ย
วัดพูดถูกยิ่งไปกว่านั้นคำสั่งเสียของพ่อก่อนตายฉันรู้สึกว่าเกี่ยวกับเธอ อยู่เดี๋ยวนี้ ห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาด
ภูวดล ถึงตอนนี้ยังคิดว่าฉันโง่อีกเหรอเธอตามมาแล้วเหยียบย่ำฐานะนายหญิงของฉันลงกับพื้นยังจะปกป้องเธอ ภูวดลทำแบบนี้ไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอ
เธอพูดเพ้อเจ้ออะไร
ทำตัวลึกลับไร้สาระวันนี้ฉันจะให้เธอรู้ ว่าต่อหน้าภรรยาตัวจริงอย่างฉันถ้าใช้เล่ห์กลจะลงเอยยังไง
แม่อย่าถอด
ผ้าคลุมนี้ฉันถอดแล้ว ก็ไม่เห็นมีอะไรที่ฉันรับไม่ไหวเลย ใครก็ได้ เอาใหญ่บ้าที่เป็นชู้ของดนนั่งออกไปตีให้ตาย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็แค่สภาพอากาศเปลี่ยนแค่บังเอิญ
อยู่ดีๆทำไมจู่ๆเสียงดังขนาดนี้ พวกคุณได้ยินกันบ้างหรือเปล่านะ
นี่มันเสียงสัตว์
ฮะ
ฉันเหมือนได้ยินนี่คือสิ่งที่คุณท่านพูดมือสวรรค์ก้มกราบ นายท่าน คุณดูหน้าเธอเร็ว